สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้อยู่ในคลิป WinRockeR Channel อีกเหมือนเดิมนะครับผมแล้ววันนี้ผมจะพาทุกคนมาเล่น Blade Ball นะครับผม map ที่เป็นกระแสอยู่ในตอนนี้แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าคนเลื้อนๆอย่างผมจะมาเล่น Blade Ball สถานการณ์จะเป็นยังไงนะครับผมก่อนอื่นนะครับผมกดไลค์คลิปนี้ให้ถึงสักห้าสิบไลค์ด้วยนะคุณผู้ชมความสนุกจะเป็นยังไงก็ let's go มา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 รู้ชอบร้านเติมเกม Roblox ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยมีผู้ใช้บริการมากกว่า เจ็ดแสน คนครบวงจรปลอดภัยและสินค้ามีให้เลือกโคตรเยอะว้าวไม่ว่าการเติม Robux แบบ gift card rate สุดคุ้มที่คุณสามารถเติมได้ในทันทีและยังมี ไอ ดี ไก่ตันวางจำหน่ายในทุกรูปแบบการันตีความโหดดูสิแม่งโคตรเจ๋งเลยและที่สำคัญมารู้ช็อปรับกด game pass ซะด้วยตัวอย่างเช่น King Legacy Anime Adventure รวมถึง map สุดดัง bloxfruit โอ้โหสุดยอดเลยนะหอมอย่าลืมนะครับถูกไวชัวร์ต้องมารู้ช็อปลิงก์อยู่ที่ใต้คลิปนะจ๊ะ I have ซี พี ยู คอมคูคูสเปคเจ๋งๆ ภาพเกมเด้งๆ จนต้องร้องว้าว ครบจบในที่เดียวและที่หนึ่งที่เดียวในไทย จัดไปเลยครับ I have ซี พี ยู มาเลยน้องกูจะกำจัดเลือนเอง เฮ้ย ซี พี วัน เราจะร่วมมือกับพี่เพื่อฆ่าสาวเลโก้หรือเปล่า
คนที่ไปน้องก็ว่างั้นแหละ
<laughs> อะไรนะ โอ้โหจะคำโคตรเก๋อะอะกูเสีย
ลืม ตลกตาย
อุ้ย <laughs> พี่หลอกวิญญาณหลานอยากโดนตอกไหม
เอ้ยพี่ไม่อยากโดนปาก
<laughs> พี่ไม่ได้อยากโดนตอกพี่อยากตอกเราไม่เหมือนกันเรามันต่างกัน
เฮียผีหลอกผีหลอนต้นตีนอะไรเลย
<laughs> มัวแต่วิญญาณหลอนตุยเลยนางอู อะ อี โอ โซ ปะคาเพ อาเกเซีย เฮ้ยเย็ดเปิดศึกแล้วนาง <laughs> ไอ้นี่สวยเย เย เออ อุ้ยกินของเผ็ดทำให้เรอเรอท้อง เออ เออเป็นไปตามแผนที่ฉันคิดไว้ยังไงล่ะเฮ้ยมีคนหายตัววันน้องเฮ้ยอย่าหายตัวแบบนี้น้องมันน่ากลัวเฮ้ยสามคนสุดท้ายชิงตำแหน่งเกราชาน้องขออนุญาตยอมแพ้เลยนะครับ เฮ้ย ไอ้กูตายน้องกูตาย
หนูก็ตายพี่
เฮ้ยแล้วหนูตายข้างพี่มาแล้วจ๊ะ
มาสิพี่หันตูดมาเลย
ใครเปิดเพลงไว้เฮ้ยเกมต่อไปใครชนะเป็นเกย์เว้ย
อ่ะเราออก ใครชนะเป็นเกย์ใครชนะเป็นเกย์
ไม่เป็นไร
<laughs> เลื้อนเกเลโก้น้องไอ้อยากโดนต่อไปจะสุดละ <laughs> ขับพี่เอาละครับมีคนที่ออกไปแล้วนะครับแล้วก็ อย่าดิผีหลอกวิญญาณหลอน โอ้โอ้โอ้ตายไอ้นั่นไม่รู้อีโหน่อีเหน่ตายเฉยเลยครับมีผู้ชายผู้หญิงออกไปแล้วนะครับที่เหลืออยู่ก็คือเกย์ล้วนๆนะครับแต่นี่ของผมคือผมยังไม่โดนบอลสักทีนะครับผมก็เลยยังออกไม่ได้ นี่เห็นไหมเชื่อยังเป็นเกย์ <laughs> เกย์บอลไม่ใช่เบสบอลเกมเนี้ยขึ้นชื่อนะครับเรื่องชื่ออันนี้จังหวะแบบนี้ต้องระวังนะครับ บอลอาจจะโดนเกย์ได้ <laughs> แบบนี้ไงล่ะอะกูเสีย <laughs> เนี่ยกูต้องออกก่อนว่าเดี๋ยวกูเป็นเกย์ด้วยฟิลทำไงดีวะเราต้องยอมเป็นเกย์เพื่อชัยชนะเลยวะเออ
หีหี
เฮ้ยอันตรายหรือเปล่าเราต้องมาชิงตำแหน่งเกย์แล้วน้องชาย
หีหี
อย่าดิอันตรายใจละเมอเจอละไมใจละเมอ ฮ่าฮ่าโอ้ยน้องคนนี้ก็โหดอ่ะไม่กล้าสู้ด้วยหรอก นั่นนะน้องอย่าทำแบบนี้ดิพี่กลัวน้องให้ตายเถอะ ตายไปแล้ว เฮ้ย อย่างน้อยกูก็ไม่ใช่เกย์น้องอย่างน้อยกูก็ไม่ใช่เกย์
โอ้พี่ไม่ได้เป็น
พ่อไม่ล่ะ
ใครไม่ได้เป็นเกย์อ่ะ
เฮ้ยกูไม่ใช่เกย์น้องคนเมื่อกี้เป็นเกย์ทีมสี่เลยเหรอวะ
โอ้ใครเป็นเกย์ใครเป็นเกย์อ่ะ
มาเป็นเกย์ฮัลโหล
ไอ้เกย์น้องเออวะเนี่ยเฮ้ยเราทีมสีเขียวด้วยกันด้วยพะเพียง <laughs> อ๋อ ไอ้ไอ้เหลือง ไอ้เหลืองเฮ้ยเฮ้ย <laughs> เฮ้ยแล้วทำไมสีเขียวเราอยู่กันแค่นี้เองวะเฮ้ยมีไอ้นู่นอยู่เขียวนายคือความหวังของมวลมนุษยชาติไอ้เขียวนั่นน่ะ เฮ้ยเขียวนั่นไม่ธรรมดาพอเพียงไอ้นั่นมันไม่ธรรมดามันล่อแดงจะหมดทีมแล้ว อุ้ย อุ้ยล้ำซะ เจออ้าย เฮ้ยกูตายว่ะน้อง
พี่พี่ตายโดยเพื่อนผมอ่ะ
<laughs> พี่ตายด้วยฝีมือผู้หญิงไม่เป็นไรครับพี่ยอมตายแบบนี้ทั้งวันเลยพี่จะไม่ได้ยินเสียงน้องราตินแล้ว
ทำไมอ่ะพี่
ว่าน้องราตินฟาดลูกบอลเข้ามาใน กำดือของพี่
กับดีพี่เป็นยังไงพี่กับดีพี่เป็นยังไงบ้าง
กำดือเลโก้อะน้องแค่น้องราตินแค่พูดว่าจุ๊บมั่วพี่ก็จะดีใจขึ้น
หนูขอโทษ จุ๊ม
อุ๊ยตายแบบนี้ทั้งวันยังได้
แกได้วางบอลโอ้โหพี่จะดีดเลยอ่ะ
<laughs> เฮ้ยสีเขียวเอ้ยไอหมาตัวนั้น
อะไรคือลาอูนไม่เข้าใจ
ใครคือเพลงโรแมนติกตัวจริง
ราอูนคือกระเทยน้องราติน
ใครวะเรียก
อันนั้น
ผมนี่แหละ
กูลาอูนใครวะ
ก็พอแล้วปะ
ไม่รู้มันไม่เปิดไมค์แสดงว่ามันเป็นโรคเอ๋อแค่นั้นแหละเฮ้ยน้องน้องน้องไอที่
ไม่ใช่
skill อันแบบวิ่งวิ่งแบบเมื่อกี้มันคือ skill อะไรวะ
ไอไอไอชาโดอะไรสักอย่างเนี่ยไม่รู้
shadow นะมันโกงใช่ป่ะมัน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  warp นานไหม
ถ้าอัพตันนานๆเนี่ย
อุ้ยโคตรนานอ่ะเมื่อกี้พี่นับอ่ะสี่วันอ่ะเมื่อกี้ใช่ป่ะ เฮ้ยจบวันนี้พี่จะไปซื้อเลยแล้วพี่จะ up ให้มันตันด้วย ฮ่า
พี่พี่พี่อยากชนะง่ายไหมพี่
ฮ่า ฮ่า ฮ่าฮ่า
โคตรสะใจหัวเราะจนสะใจอ่ะ
ใครตายกูหัวเราะใส่แม่งเลยอย่าบั๊มกูดี
ตาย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 
ไม่ตายน้องใจเย็นโอ้
ตายตาย
อวยพรกูเกิน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ฮ่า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  อุ้ยอุ้ยกดผิดเฮียกูกดผิดไอ้สัสเย้ยหยัน ฟันเหลืองเต๋อ อุ้ย ฮ่าแม่งขำเยอะๆกูแม่งโคตรเท่เลยว่ะ
เรียบร้อยพี่
เฮ้ยน้องกูตายอีกแล้วว่ะ
พี่ผมมีอะไรให้ฟังพี่
เลิกเลิกดูคลิปกูดิลงไปเล่นก่อนเลยเดี๋ยวพี่ตามเข้าไปอย่าคิดถึงพี่นะเว้ยเลิกต่อกูได้แล้วไอ้
จริงค่ะพี่
ครับน้องครับน้องสาวพี่จุ๊บ
พี่ต้องไปหาหมอแล้ว
ได้เวลาซื้อ skill ยังไงล่ะมาเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับว่าจะเฟี้ยวหรือไม่นะครับแต่ว่าเราก็มีตังค์เหลืออยู่อ่ะ
พี่ไอผมโดนรังแกพี่
ไม่เป็นไรนะน้องลาตินข้างหลังนู้นนะมันจะมีมันจะมีโค้ดอันนี้อยู่สำหรับเกมนี้มันจะได้ดาบดาบพิเศษด้วย
จริงเหรอครับ
ลองเดินไปดูดิเด็ดดิ
พี่ไอ
<laughs> น้องตังพี่ซื้อมาแล้ว skill เราอ่ะนี่นี่นี่ใช่ไหม
พี่ครับพี่ครับ
โอ้เจ้าเขาตึงอ่ะแล้ว cooldown โคตรเร็วอ่ะฟิวดูดิเร็วจัดเร็วจัดฮ่าฮ่าฮ่า พอเพียงอย่าไปซ้ำศพใครครับไม่ดีน้องชายอิซูเซีย it's okay อ๋อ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 ไอพวกที่บอกว่าเงินซื้อความสุขไม่ได้เนี่ยมันโง่เออ ไอ้โง่
เร็วๆอยู่พี่กดถอยหลังเลยก็ได้
เร็วๆอยู่กดถอยหลัง เอ้าไม่เหมือนที่คิดไว้นี่หว่าเฮ้ยน้องตังมันไม่เหมือนที่เราคุยกันไว้เลยว่ะพอพี่ว้าปุ๊บพี่ตายเลย
ไม่มันต้องกดคลิกด้วยพี่มัน
ที่บอกว่าเธอนั้น
อ๋อมันต้องกดคลิกอยู่ดีใช่ไหม
มาห้องผมดิ
It's okay
เดี๋ยวจะเอาไปประจานแล้วเนี่ย
อ่า It's okay feeling good
Feeling good
พี่แกร้อง
Like I told
เดี๋ยวผมทำเดี๋ยวผมทำอะไรดูพี่
ไอ้
เอ็กคาลิเบอร์
โอ้ยน้องตายอีกแล้วว่ะ
ทำใจพี่
ไม่อยากเล่นแล้วพี่ตายตลอดเลยพี่ผมไม่เคยชนะเลย ผมท้อเลยพี่
<laughs> เอ้ยตายทำไมครับ
หมามันแกล้งผมพี่ไอ้
มันทำยังไง
พี่ไอคนนี้มันบอกมันชอบแกล้งผมมันไม่ให้ผมชนะเลยอ่ะพี่
เออจริงเราลองไปด่าเราอ่ะถ้าถ้าถ้าพูดคำด่ามันได้คำหนึ่งเราจะด่ามันว่าไง
ด่ามันว่า ไอ้หน้าจิ
<laughs>
เฮ้ย
เฮ้ย
เชฟดาบอย่างตึงอ่ะ
ด่าไม่ตึงหรอก นางราเต้นอันนี้ตึงกว่าดูพี่ใช้
โอ้ยตึงจริงนี่ตึงจริง
เชฟกระทะทองแดง
ถ้าธรรมดาน้องน้องสาว
กระถาพับจี
<laughs> ไอ้หลับเลยนะเว้ยกระทะพับใจอ่ะเฮ้ยข้างล่างเลยแล้วหน่อยได้ไหมอยากเล่นแล้ว
เออไอ้การ์ดได้ยินไหมการ์ดเดี๋ยวเดี๋ยวหน่อย
ตาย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 
เป็นไงตายเลย
เนี่ยแล้วทำเสียสมาธิเนี่ยผมจะไปประจานพี่ไอซ์ผมจะประจานแล้วผมจะลงเฟซบุ๊ก
สู
พี่ไอซ์ครับพี่ไอซ์ครับ
้
พี่หน้านี้มีเสียงพี่
ซื้อแฟรนไชส์เสื้อผมไปขายของพี่เปล่า
<laughs> อันนี้มีเสียง เออมึงทำมาเดี๋ยวกูมาขายตัวหนึ่งอะ
โอ้ยขนาดนั้นเลยเหรอพี่
เฮ้ย
เออทำมาเราทำเสื้อมาเลยชื่อเสื้อชื่อว่าไอ้กัดตายเออเดี๋ยวพี่เอามาลงขายให้เลยเดี๋ยวกูโปรโมทให้ด้วยเฮ้ยพี่สารภาพเลยตอนนี้ตอนนี้เนี่ยตอนนี้พี่ก็อัดคลิปอยู่ตอนนี้
อ้าว
ใช่กัดพูดแล้วนะทำเสื้อมาเลยเขียนว่าไอ้กัดตาย
ผมบอกให้พี่ไอซ์เป็นเกย์ครับพี่ไอซ์เป็นเกย์พี่ไอซ์เป็นเกย์
มึงปัญญาอ่อนปะเนี่ย
อย่าไปนับถือนะยูทูบเบอร์คนเนี้ย
เออก่อนคลิปนี้ลงจะต้องมีเสื้อมึงวางขายในช็อป
จะตายแล้ว
winrocker อะไอ้กัสยังไม่ตายอีกวะอ๋อตายแล้วนี่หว่า
กระตายไปแล้วพี่กระตายไปแล้วพี่
ใครแพ้เป็นเกย์ใครชนะเป็นเกย์สรุปเป็นเกย์เฮ้ย แม่งยกระดับอ่ะ โอ้ทีพีวันอากาศดีนะคุณแฟรงค์ แฟรงค์เฮ้ยน้องคนนี้มันยกระดับตัวเองแล้วว่ะมันยกระดับใส่พี่ปะเนี่ยแย่แล้วน้องได้โปรดอ่อนให้พี่เถอะพี่เล่นไม่เก่งพี่เล่นไม่เก่งพี่พูดจริงๆพี่มินิโมเด้อ ฮ่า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 
เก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 
ฮ่า
เกเก
กูชนะแล้ว
เก
ว้า
เกเกเก
ว
พี่ชนะแล้วพี่เป็นเกย์พี่ชนะแล้วพี่เป็นเกย์
ไม่ไหวแล้วพี่ คนหา
เออกูยอมเป็นแกกูยอมเป็นแกกูชนะแล้วเป็นยังไงกันบ้างครับคลิปนี้สนุกกันไหมถ้าคุณชอบคลิปนี้นะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอต่อไปวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนรักทุกคนมากนะครับผม see you นะครับบ๊ายบายนะ
โดบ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 
เลือนนี่หว่า